บรรยากาศวิวภูเขา สวยงาม ถนนที่ไร้ความพัฒนา ดอกไม้สวยๆ ข้าวโพดถั่วหู งามมากๆ โคตรงาม นี่ทุ่งทานตะวัน แก้วมังกร เก็บไปหลายลูกแล้ว นี่ก็ถั่ว <laughs> เป็นไงชะอมฉัน เป็นทุกต้น